สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเล่นเกมให้ดูนิดนึงกับเกม Need for Speed Payback นะครับ ตัวนี้เป็นเกมของ EA Electronic Arts ดังนั้นอย่าลืมนะครับ ตรงตั้งค่าไปที่คุณสมบัติ แล้วเลือกไปที่ความเข้ากันได้นะ อันนี้ให้เราติ๊กเป็นคำว่า Proton Experimental ครับ นี่แบบนี้ เพราะมันเป็นเกมของ EA นะ มันจะมี Origin ดังนั้น แล้วก็กด Play เลย กดเล่น และเกมนี้ผมลงไว้บน micro SD card นะครับ หลายๆท่านอาจจะถามผมว่านะใช้ micro SD card แล้วเกมมันกระตุกเกมมันหน่วงไหม เดี๋ยวก็ให้ดูด้วยตาเลยนะครับ นี่ฮะ มาหน้า EA แล้วเดี๋ยวมันจะ skip ข้ามไปแบบนี้ครับ มาอีกรอบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมันก็จะ skip ข้ามไปครับเนี่ย EA Origin ไอตัวปัญหาเนี่ย อันนี้ผมเล่นบน Steam OS นะครับ ไม่ได้ลง Windows แต่อย่างใดเดี๋ยวดูเกมเลยนะครับอ๋อพูดถึงเมมนะ เมมให้ใช้ micro SD card ของผมใช้ยี่ห้อ SanDisk Extreme ครับ รุ่น Extreme เป็นอย่างต่ำนะ ท่านมีตังท่านจะไป Extreme Pro ก็ได้ แต่ก็จะแพงกว่า Extreme ธรรมดา ดังนั้นใช้ Extreme แบบผมก็ได้ครับ รอนิดนึงนะครับ มันจะโหลดช้านิดนึง เกมของ EA เนี่ย มันต้องไปเข้าผ่านไอตัวเขาเรียกว่าอะไรว่า Launcher ของมันใช่ไหม Launcher ที่ชื่อว่า EA Origin อะเมื่อกี้ แล้วกว่าจะทำให้เข้าเกมได้ก็โอ้ย นี่ฮะ นานนิดนึง แต่ผมเปิดให้ดูเลยไงตั้งแต่การเข้าเกมมาเลยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้เห็นของจริงๆเลยว่า มันเล่นได้ไว้นะ นี่เห็นไหมเริ่มเกมเลยครับ โอ้ผมขอปิดเสียงก่อนนะครับ ผมเบื่อไอ้เกมพวกนี้จริงๆ มันมีดนตรีวิดีโอโดนแบนเลยนะครับ ถ้ามีดนตรีอ่ะ
I already won.
เอาละ
You just don't know it yet.
โหมดเนื้อเรื่องนะครับคนแรกเทเลอร์ มอร์แกน ไทเลอร์โอ้ผมเบาเสียงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่มันเล่นแล้วนี่หว่ากด
I'll be waiting for you guys at the garage.
ลื่นๆเลยนะครับ ปรับ High
This is us being friendly.
Last one washes Rap's cars. This is serious
โอ้ยอย่า
I haven't seen Mac this excited since the Veneto job.
ตาผมเหลือบมองที่กล้อง วิดีโอทีเดียวเกือบตาย
Biggest job we've ever done? You bet I have.
อันนี้ไม่มีอะไรครับฉากแรกมัน โอ้โห ไอ้ นะมึงขับอย่างเละ
Time to kick this up a notch.
วืบ มาแล้วมันจะตัดไปครับมันยังเป็นเนื้อเรื่องอยู่ฮะโหมดเนื้อเรื่อง อันนี้คันแรก เดี๋ยวมันจะโผล่มาอีกคันหนึ่ง แน่เล่นคันนี้ ถ้าวิดีโอถูกตัดต่อไปแบบว่างงๆขอให้ท่านรู้ไว้นะครับว่าผมต้องตัดในส่วนของดนตรีประกอบทิ้งนะฮะ มันโดนลิขสิทธิ์ครับไม่ใช่อะไรหรอก อันนี้นะต้อง ขออภัยนะครับถ้าพูดไปด้วย เล่นไปด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวโดนแบนครับมาเรื่องจริงเลย ทำช่อง YouTube นี่เรื่องดนตรีนี่ ไม่ได้เลยครับโดนประจำ ว้าวอันนี้ผ่านเนื้อเรื่องของ อีก คนหนึ่งแล้วต่อไปเนื้อเรื่องของผู้หญิงคนนี้ครับ
Fine, I was just going easy on you.
ไม่ใช่เนื้อเรื่องสิเขาเรียกว่าอะไรวะ เนื้อเรื่องก็ได้ แต่ละคันจะไม่เหมือนกันนะรถแต่ละคันจะโอ้เจ้า
You might even be ahead if you weren't such a show-off.
กูชนเขาเต็มๆเลย
She's not wrong.
เราต้องขับฝั่งเลนขวานะครับ
Mac?
You've done the impossible.
ส่วนเรื่อง ไอ้ค่า FPS เดี๋ยวว้ายเบรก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 
Just shut up, Mac.
แม่งเล่นเกมขับรถนี่ไม่มีสมาธิไม่ได้เลยนะ
Still think you're winning, Ty?
เพราะว่ามันเป็น
I am winning.
I don't see you in front.
ความเร็ว ไงใช่ไหม อันนี้นี่ ขนาดเกมนะ
Maybe it's where it counts.
นึกถึงชีวิตจริงที่คุณขับรถไปเล่นมือถือไปดิ น่ากลัวกว่านี้นะครับเอาละฮะเนื้อเรื่องครับ มันก็ มารวมตัวกันครับ3คัน
Nice moves.
Don't expect that to work next time.
Always one step ahead, buddy.
ผมลืมเลือกซับไตเติลนะครับ กด skip ข้ามได้ไหม ได้ฮะกด A ข้ามไปเลยครับเราไม่มาดูนะ เอา
Rav, the kick on this thing is out of this world.
อันนี้เริ่มเลยฮะพอกด A ข้ามนี่เรางงเลยว่าเขาให้เราทำอะไรไง
Private car has double that horsepower.
เพราะเมื่อ กี้เขาคุยกัน ว่าภารกิจ
Rav's right. Let's make sure you're ready for the fight.
คือมีอะไร บ้างนะ mission
You got Ty into the race, Navarro. Your part's done. We'll handle the hard stuff.
ไปเลยลุยลุย ตรงนี้กดสตาร์ทได้เดี๋ยวขออนุญาต มันมี setting ไหมวะ Audio นี่ไงซับไตเติล ขึ้นหน่อยเถอะวะ งั้นงงจริงๆ ไอ้ยาย เดี๋ยวต่อไปผมจะตั้งให้ดูนะครับว่าค่า FPS น่ะมัน วิ่งไปที่เท่าไหร่นะ เปิด Overlay ให้ดูนะครับ เดี๋ยวท่านดูข้างบนนะ มันจะเป็นแถบข้างบนแล้วนะฮะ เพราะว่านี้เป็น เรียกว่าอะไรดีอ่ะเฟิร์มแวร์ใช่ไหม OS ตัวอัปเดตแล้วนะครับ มันก็เลยอยู่ข้างบนเว้ยโคตรเจ๋งอะ ไม่เกะกะไง จะไม่เกะกะลูกตานะครับ ท่านก็จะดูว่า อันนี้เราใช้ผมเสียบหม้อแปลง GPU วิ่งกี่เปอร์เซ็นต์ แรมเท่าไหร่ แล้วนี่ game score เห็นไหมครับ 59 FPS มันก็คือประมาณ 60 FPS นั่นเองนะครับ มาประมาณนั้น ตีไป 60 อ่ะ 60 เฟรมอ่ะ ลื่นๆ ชนแม่งตลอดทาง
I'll tell you what I'll do. I'm gonna fly in my
โอ้โห น้ามึง
Mustang, fix it up like new, then put together the best
เพื่อนจะบอกว่า
Fortune Valley.
อันนี้เราปรับ High นะครับ เราปรับค่าเป็น High ไว้นะครับ โอ้ย เดี๋ยวตก มา นี่ผมกดคันเร่งนะ หมายถึงว่า เสียงเบิ้ลเนี่ย เบิ้ลคันเร่งนะฮะ มันไม่ใช่กระตุกนะเว้ย
Got some serious debts I'll finally get rid of. Might start my own shop with what's left.
นี่กูเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ขับมั่วจริงๆฮะ ผมได้ภาคนี้มาไม่กี่ตังค์นะ เอา checkpoint พลาดด้วยนะครับ เพราะเราไม่วิ่งเข้าอุโมงค์นะเมื่อกี้ โอ้ ผมไปวิ่งข้างนอกนี่คือ checkpoint พลาดเลยนะครับ คือใครเล่นเกมขับรถนี่ โอ้ยโห เต็มๆเลยเว้ย ใครเล่นเกมขับรถน่าจะชอบนะครับ ผมว่าใช้ได้เลยอะ การเคลื่อนไหวการ control ไม่ยากนะฮะ เนี่ยดีเลยอะ smooth กว่า Forza 4 อีกนะ <laughs> อย่างว่านะว่าสเปคมันน่าจะกินน้อยกว่านะครับ Forza 4 นี่ เฮ้ย เดี๋ยว ทางมันไม่บอกว่าไปทางไหนวะ เนี่ยเหรอ โอ้พอเราไม่ checkpoint ทีมาไกลเลยไงมามั่วเลยนะฮะ ตายละตายละ เออ mission fail ไปเลยมึง ไอ้นะ มึงเล่นอะไรเนี่ย ต้องขออภัยด้วยนะครับ บางครั้ง ตา ลูกตา สลับมามองที่จอ กล้องอ่ะ เออขอเริ่มใหม่นะ ขอเริ่มใหม่นะ อย่าเพิ่งกดนะ
Better learn to handle it if you're going to pull off this job.
ก็ถือว่าได้ดู กราฟิกไปใหม่นะ ครับ
Double that horsepower.
frame rate น่าจะราวๆ 45 ถึง
Make sure you're ready for the heist. You got time for the race, Navarro.
59 60 เนี่ย ประมาณนี้นะ frame rate
Your part's done. We'll handle the hard stuff.
ที่กราฟิกระดับ High นะครับ เอาใหม่นะ รอบนี้นะจะตั้งใจขับนะ
So, Ty, what are you gonna do when we make bank?
One thing at a time, I'm focusing on the job.
Been busting my ass out here for 3 years. I'll tell you what I'll do. I'm gonna fly in my dad's 65 Mustang, fix it up like new, then put together the best drift build in Fortune Valley.
นี่ฮะเราต้องวิ่ง ลอด ไอ้โค้งๆของมันอ่ะ
Jess?
เกมนี้ผมได้มาราคาตอนนั้น
Got some serious dent I'll finally get rid of.
ก็แค่ 99 บาท เองนะ ครับ
Might start my own shop with what's left.
Need for Speed ตัว Payback เนี่ยได้มาราคาดีมาก นี่โอ้ยอย่าเกือบแล้วไหมล่ะ
Time.
ไม่ได้เลยนะฮะ
Get the perfect ride, spec it as high as it'll go, and get myself into the ultimate race.
ต้องวิ่ง ให้มันลอดไอ้
Yeah, that's what I'm talking about.
checkpoint เนี่ย อย่าหลุด checkpoint นะครับ ไม่งั้นได้เริ่มใหม่แบบน้าเลยนะ เวลามันเข้าอุโมงค์นะครับ ภาพมันจะตัดแบบวุบไปเหมือนปรับระดับสายตาด้วยนะ ปรับแสงของสายตา
How about you, Lee?
ทำให้เรา
I'm getting out of this hellhole.
มอง ไม่เห็น
Where are you going?
แวบหนึ่งด้วยนะหมายความว่ามืด
Up.
What?
น่ะ
Silver Rock's aces.
You didn't grow up in the barrio.
เกมมันทำดีนะครับ
Tyler and I did.
หรือ
Wasn't all bad.
ตอนที่เราออกจากอุโมงค์อ่ะ
Made me who I am.
แสงมันจ้าใช่ไหม
My point exactly.
เห็นไหมคราวนี้ทางมาถูกต้องเลยไหมโอ้โหกลายเป็นรถลุยแล้วนะครับ อ๋อมี ไนตัสแล้วครับ
Come on, Tyler. Gotta push harder.
Relax, Lee. You know I
ชนแหลกเลยไน ตัส
That's why you agreed to the job.
You're about to race and lift a hypercar loaded with prototype black market tech. Do not tell me to relax.
นี่เบรกมือกูเกือบตกทะเล อ๋อเขาสอนนะฮะเขาสอนว่าให้ดึงกด X แบบนี้ แล้วเลี้ยว เอาเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นะ มึงจะวิ่งถนนไม่ได้นะเว้ย มันให้เราวิ่งตาม checkpoint นะครับ ลุยก็ต้องลุย
Ready to practice your jumping skills, bruv?
Yeah, where are you?
Coming through.
อ๋อไอตัวนู้นมันโผล่มาแล้วฮะเพื่อนเรา
Not bad, bruv. Pull off that jump on the job and we'll be golden.
Frame rate ระดับ 40 ขึ้นนี่ผมถือว่าโอเคนะ
So, Baby bird's learning to fly. I'd be so proud.
กับกราฟิกที่เราปรับ High นะฮะ เล่นได้แบบนี้ถือว่าลื่นแล้วนะครับ ใช้ได้อะ โอ้คนชอบเกมขับรถผมว่าสนุกเลย ผมว่าภาคนี้สนุกดีนะ
Miss me? You've got a nice stretch of Road ahead. Push this thing as hard as you can.
มันยังคง เป็นระบบ
See if you can keep her under control.
ไอ้ยาระบบเนื้อเรื่องอยู่ละมั้ง มันจะแค่ถ้าเราไปเทียบกับตัว Forza นั้นนะรถน่าจะเยอะนะรถน่าจะเยอะกว่ามีให้เลือกเล่น ไม่เหมือนกันครับเขาทำเกมมาดังนั้น เกมไหนรถก็ซื้อล่ะครับ
Hands on the prototype tech in that car.
I'm sure. But they're not getting the car until I take a peek under that hood myself.
I used up every favor and contact I have
โอ้โหดูน้าชน
driver's seat for this race. You cannot fail.
Guys, nothing to worry about. This crew right here, we're the best this city's ever seen.
โอ้ยนี่เข้าเมืองแล้วนะฮะ เข้าเมืองจะขับยากหน่อยนะครับเพราะมันบางทีมันมีรถสวนนะ
This, guys.
อ้าวตัดเข้าเนื้อเรื่องแล้วเขายังชั่วหน่อยนะแหมมันเพิ่งจะเข้าเกมเองนะครับเนี่ย Need for Speed Payback
A gambler's paradise in the desert. You can buy anything here, even luck. Let the rich play with cards and dice.
พอไหวไหมเกมนี้ ในความคิดผมว่า
Those of us born in the shadow of the casinos, we take our chances
ก็คุ้ม ค่าอยู่นะครับ ลดราคาบ่อยอยู่นะแต่ช่วงนี้เกมของ
an hour.
EA ก็เงียบๆนะครับไม่ค่อยได้ลดเลย เดี๋ยวผมปิด Overlay ก่อน
Everyone in position. Jess?
มันจะได้ไม่เกะกะบนมุมจอนะครับ
Mac Attack is ready to roll.
You named your truck the Mac Attack?
She named herself.
Raph, just get the car to me.
รถสวยๆก็เพียบเลยนะ เนี่ย
Time to make us all rich, Tyler.
I got eyes on the mark.
มันเป็นเนื้อเรื่องนะฮะ อ่านนิดนึงไม่งั้นงง
Look at that. It is a beautiful day for a race.
นี่เป็นเนื้อเรื่องเลย
I got you.
แล้วถ้าเปรี้ยวแบบผมก็คือกด start ใช่ไหมกด A skip พอ skip ปุ๊บงงเลยมันให้เล่นอะไรวะเมื่อกี้เนี่ยอยู่ดีกลายเป็นแข่งเฉยอ่ะมาดูคันนี้อีกสักนิดนึงนะครับว่านี่น้าเร่งอยู่นะโอ้โหสวยเว้ยสวยเว้ยโอ้แข่งแล้วนะครับแข่งกลางคืนโอ้โหไปเลย
Whoa, the power and torque on this thing.
มันรถอวกาศไงวะ
That Mustang doesn't even come close.
อันนี้ก็จะดูพวก
Tyler, you're like a brother to me, but I hate you so much right now.
แสงนะ ครับ
They say you're the best racer in town, Morgan.
โอ้นี่รถเราเร็วอย่างกับจรวดแล้วนะพวกมันยังเร็วกว่าอีกอะ
Ty, get ready.
บังคับโคตรดีเลยนะ ฮะ
Got to hit the rendezvous point at high speed.
อย่างลื่น เลย
We've only got one shot at this.
นี่ผม กดไน ตัสแล้ว
Once we hit that jump, there'll be no turning back.
โอ้โหมันเก่งมากเลยอะ
Coming up on the rendezvous.
นี่กูเลือก easy เปล่าวะ
I'm almost there.
Almost, Mac.
Just line her up And floor it. Trust me.
โอ้โห นี่ขนาดเลือก easy นะฮะ มันยังทิ้งแบบว่า ไม่เห็นฝุ่นเลยเว้ย
This is it, guys. Don't mess this up.
Mac coming in hot.
One launch pad coming up.
อ๋อ เป็นเนื้อ เรื่อง เป็นเนื้อเรื่อง เป็นเนื้อเรื่อง
Houston, we have liftoff.
ก็ว่าอยู่ว่าทำไมวะ
Jump a $2 million hypercar. Check.
Can I mention again how much I hate you?
That's our paycheck you're driving, Morgan. Get that car to Rab.
โอ้คันนี้บังคับ
Look out for a silver Koenigsegg Regera.
อย่างลื่นเลยนะฮะ
Vehicle is of extremely high value.
Control, we're in pursuit of the stolen Regera, code 3.
อุ้ย เกือบ
All units in pursuit be advised. Due to the Regera's high value, you are to arrest the subject with minimal damage.
อุ้ยตำรวจมา ครับ เอาแล้วขับ
Jess got cops on my six.
หนีตำรวจนะฮะ
Keep moving. I'll be right there.
อื้อหือเป็นไงเราโอ้โหแล้วขับในเมืองด้วย
Whatever you're thinking of, stop. You're bringing the car back to me right now.
โอ้โหตำรวจนะฮะนั่นนะที่มันชนเรานี่ตำรวจนะครับ
1 Adam 13,
มันกะฆ่ากูเลยนะเนี่ย
location update.
Now heading
โอ้โหจะรอดเหรอวะ
Copy. Southbound on Carson Street.
ความสนุกของเกมมันอยู่ตรงนี้แหละ
We got them. They're at Billionaire's Row.
All units be advised, 1 Adam 13 is back in
ถ้ามุม กล้องเพี้ยนไป ก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ๋อแล้ว
813, we've lost visual.
นี่อันนี้ตัดเนื้อเรื่องนะไม่ใช่น้าขับมันน้ามันขับเนียนจังวะโอ้โหโดนประกบครับพระเอกเรา
Jess?
นี่มีเพื่อนมาช่วย
Got your back, big guy.
อ้าวแล้วกลายเป็นคันนี้โธ่เมื่อกี้ขับเท่ๆอยู่เลย
One down, half a precinct to go.
นี่ฮะเนื้อเรื่องมันจะประมาณนี้นะ
But you, never.
รู้สึกเหมือนคันนี้จะบี้ตำรวจได้
Boys.
M5 ramming our cars, requesting additional units on the Regera.
เนี่ยบี้อย่างนี้ได้ กลายเป็นไอ้นี่เว้ย Burnout
Copy, Adam 13, stay on the M5. Severe collision with subject. They're driving aggressively.
เหมือน Burnout เลยเหมือน Burnout ลอยคัน ลอยคัน
They're gonna lock down the whole sector. Better get rid of them fast.
Got them on the hook. Gonna lead them away from you.
Control, the BMW M5 is aggressive and keeping us off the Regera. It's heavily mounted to immobilize.
แรกๆเมื่อกี้ไม่สนุกนะเอานี่มันชนกูเองนะอันนี้น้าไม่ได้ทำอะไรนะครับ ชนกูเองนะครับ
Copy, Adam 13. All standard pursuit tactics are... Good luck with those repairs.
Morgan, why haven't you got the car to Rab yet?
Still got a few cops on me.
อ้าวค้างมีกระตุกด้วยเว้ยกู
Fast.
I've got an idea. Ty, Jess, come to me.
On my way.
See you there.
มีกระตุกบ้างนะครับมีกระตุกบ้างนะหลัดไม่ทันนะเกือบเกมค้างเลยเมื่อกี้กูนึกว่าค้างแล้ว
835, they managed to slip away, Control.
เหมือนโหลดไม่ทันอ่ะ
Put it on my tab!
กลายเป็น Burnout ไปเลยเว้ย
Where are you? I'm almost there.
Me too. Mac, you got this?
Time to get you two the hell out of here.
How you like that?
อ๋อ ตำรวจตั้งด่านนะ นี่ครับ มาผ่านเนื้อเรื่องมาแล้วครับ มาแหม่สองคัน ไม่ไหวเว้ย ยิ่งเล่นยิ่งเละเทะ ก็มีกระตุกบ้างนะ มีกระตุกบ้าง แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าค้างแล้วมันเล่นไม่ได้ต่อเล่นต่อไม่ได้ไม่ใช่นะครับ เอาละฮะ มาเล่นให้ดู เพื่อเป็นแนวทางนะครับว่าเกมนี้ซื้อเล่นได้ไหม แล้วก็ทาง เครื่อง Steam Deck ของเราเนี่ย มันรองรับไหมเกมนี้ ก็ซื้อได้นะครับ ก็รอ ให้เขาลดราคาค่อยซื้อนะซื้อตอน 99 บาท วันข้างหน้าอาจจะถูกกว่านี้ แต่ปัจจุบัน ไม่ใช่ 99 บาทนะ ปัจจุบันแพงกว่านี้นะครับ อันนี้ผมซื้อไว้นานแล้ว เลยมาเทสให้ชมนะครับ วิดีโอแบบนี้ ผม ก็ทำประมาณนี้นะครับ หวังว่าท่านจะชอบ น้าก็ถ่ายทำแบบ พื้นๆบ้านๆของผมอย่างเงี้ยแหละ มีเทคนิคประมาณนี้เท่านั้นนะฮะ ถ้าชอบวิดีโอลักษณะนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะพิมพ์คอมเมนต์คุยอะไรกันก็ได้นะครับ เราเกมเมอร์ด้วยกันนะ พูดจากันดีๆครับ พิมพ์ใช้ภาษากันดีๆ ผมก็ยินดีถ้ามีข้อมูลใดที่จะมาแบ่งปัน จะมาแชร์พวกท่านได้ ผมก็จะพยายาม นำมา เผยแพร่ให้นะครับ ส่วนที่ใน Steam Deck User Thailand ที่ผมเป็นแอดมินอยู่ที่นั่นนะครับ ก็ ในเรื่องการลง Emulator ผมต้องขออภัยจริงๆ ผมพยายามทำแล้วนะฮะ เอาลงบน YouTube เนี่ยโดนบินนะครับ วิดีโอโดนบินไป2รอบ แล้วก็มีอีเมลมาเตือนอย่างนั้น หลายๆท่านบอกว่าน้าอย่าเสี่ยงเลย เดี๋ยวช่องบินทั้งช่องนะเว้ยเหรอไม่รู้เรื่องเลยกูก็เปรี้ยว เห็นมันลบปุ๊บกูอัพใหม่ลบปุ๊บอัพใหม่ คือผมทำวิดีโอสอนการลง Emulator อะ ทำไมผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมฝรั่งมันสอนได้ แต่ผมทำสอนมันไม่ผ่านก็ไม่รู้ ทั้งที่ผมทำสอนเนี่ยไม่มีเพลงประกอบเลยนะ และตัวเกมผมก็พยายาม ไม่เลือกเกมที่มันเป็น Nintendo ด้วย ยังไม่รอดเลยอะ ไม่รู้ว่าไอ้ที่เขาเคยทำสอนนั้นเขาทำกันมานานแล้วหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะนะ ก็เลยมาแจ้งให้ทราบนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าโอ้น้าไม่สอนลงอีมูเลย เอาเป็นว่าผมจะพยายามหา ช่องทางนะครับ ที่สอนแล้วก็ไปโพสต์ในส่วนของ Facebook แทนในที่ Steam Deck User Thailand นะครับ เอาละครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่มารับชม วิดีโอนี้นะฮะ ก็วิดีโอถัดไปก็เกมอะไรก็ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ และเหมือนเดิมนะครับ ผมรักพวกคุณทุกๆคนเลยครับ สวัสดีครับ